อัดไปที่สามบาร์นะครับ ดูการพุ่งนะครับ อืมก็ถือว่า ก็พามาดู ปั๊มนะครับหนึ่งนิ้วตัวนี้ ปั๊มพ่นยาหนึ่งนิ้วที่ เราได้สั่งมานะครับ อ่าเราก็มา ประกอบเข้ากับมอเตอร์ตัวนี้นะครับมอเตอร์ตัวนี้สามแรงเลยนะครับ เป็นมอเตอร์เก่าก็รื้อ เคลียร์ความสะอาดใหม่นะครับลูกปงลูกปืนอาจจะระบีใหม่ก็ กลับมาใช้งานได้นะฮะ หลังจากที่เราลอง เอาปั๊มตัวนี้มาใช้กับ กับเครื่องนะครับซึ่งเครื่องไปไม่ไหวนะครับแรงสู้ปั๊มไม่พอนะครับ ก็เลยต้องมาเปลี่ยนเป็นใช้มอเตอร์แทนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ความแรงของเขาแล้วก็เขาจะกินไฟ ไปเท่าไหร่นะครับ ก็ ตอนนี้เราก็เสียบแล้วนะครับ เดินแบบนิ่มๆครับผม ตอนนี้เขากินแอมไปนะครับมาดูแอมกัน ตอนนี้กินไปสิบแปดแอมนะครับ สิบแปดแอม เพราะว่าเราจะใช้ ตอนนี้เราอัดไปที่ประมาณ เอ่อ เกือบหกบาร์นะครับห้าบาร์กว่าๆถ้าเราเอามาแค่ อ่าห้าบาร์นะครับ ปรับมาที่ห้าบาร์ ห้าบาร์ก็จะกินแอมน้อยลงนะครับ เหลือสิบเจ็ด เหลือสิบเจ็ดแอมป์นะครับ อ่าประมาณห้าบาร์ มาดู มาดูอ่าหัวพ่นนะครับ ก็ประมาณนี้เลยโอ้โห นี่นะครับ โอ้ได้ระยะไกลอยู่ครับ อันนี้ฮะ ได้ระยะไกลอยู่เหมือนกัน ก็ประมาณ เอ่อ ความแรงนะครับตอนนี้ลมพัดนะครับต้านลม ก็ได้อยู่ที่ ประมาณ นะฮะ เดี๋ยว ไปหา ต้นไม้หน่อยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก สี่เมตรห้าเมตรได้นะครับ ตอนนี้ลมก็พัดแรงนะครับ ปรับให้แหลมนะครับ โอ้ ปรับให้แหลม อ่า ตอนนี้เราส่องไปหาทุเรียนนะครับ ถือว่าได้ระยะถ้า ถ้าลมไม่พัดเลยนะครับ ก็จะได้อยู่ เอ่อร่วมเกือบสิบเมตรเลยนะครับนี่ครับ อืม ก็ถือว่าแรงอันนี้ห้าบาร์นะครับ โอเคเลยเพราะว่าปั๊มนี้ อ่าไปที่เครื่องไม่ไหวนะครับ ฉะนั้นต้องมาเอาเป็นมอเตอร์แทนนะครับ ก็แรงเลยครับผม เดี๋ยวเราจะมาฉีดรถกัน ล้างรถนะครับ โอ้ แรงๆ สบายๆครับวันนี้ โอเคครับผม ประมาณนี้ครับ